ได้
สวัสดีครับ
เฟรมภาพได้ไหมจ๊ะทุกคนได้เนาะโอเคเนาะ ไปนะคะโอเคค่ะ
อันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นได้ไหม
ไปจ้าน้ำปิงไปเลยค่ะไปจ้า
ห้าสี่สามไปค่ะ อ่ะคุ้มค่ะวันนี้ค่ะกับอีกหนึ่งรางวัลแล้วสำหรับ
หนึ่งรางวัล
ครับ
คู่เรา
เนาะ
ผม
เป็นไงบ้างคะเราวันนี้แต่ละคนรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้เก่งได้รางวัลอ่า The Viral Hits Award นะครับ สาขาผู้สร้างกระแสไวรัลยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
เย่
เย้
ใจเย็นนะคือ
น้ำปิงนะครับ
น้ำปิงอ่ะ
ตบไปคือตบมือ
ปิงอ่ะเป็นไง
น้ำปิงได้ Rising Star ครับนัก
ว้า
ครับ
แสดงดาวรุ่ง
ว
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ
ครับ
วัด
เออถือเป็น
แรง support เยอะมาก
เออถือเป็นไงบ้างแบบไปก็เป็นรางวัลแรกรับต้นปีนี้เลย
ครับ
เดินสายไม่หยุดเหมือนกั่น
ใช
จริงๆน่าจะชินแล้วนะ
ยังยังเลยฮะ
ในช่วงช่วงที่ผ่านมาคือแบบ
เออ
ตอนขึ้นเวทีก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> ก็เอ่อดีใจมากๆฮะก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มอบให้กับพี่ๆแฟนคลับฮะเพราะรู้สึกว่า กระแสทุกอย่างที่ทุกคนได้เห็นในทุกๆวันเนี้ยคือมาจากพี่ๆส่วนหนึ่งมาจากพี่ๆแฟนคลับที่ช่วยกันแชร์ออกไปทั้งตัวพ่อครูทั้งตัวน้องเขมรวมถึงตัวเขมจิราต้องรอดทั้ง overall เลยทุกทุกอย่างแบบพี่ๆแบบ ตีคอนเทนต์ขึ้นมาตลอดอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าดีใจ ช่วงแบบเขมจิราแบบสนุกมากคือไล่รีคอนเทนต์ที่ทุกคนทำไม่ว่าจะแบบ
อ่าอ่าอ่า
transition เอามาประกอบกับเพลงอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ที่ดีมากๆมันมัน power มากๆครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนให้เรามีไปยืนตรงนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะส่วนตัวแล้วเราก็เล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งอะไรแบบเนี้ยใช่ก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งก็มาจากพี่ๆแฟนคลับเหมือนกันที่ทำให้ทุกคนรู้จักเขมจิราจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ่า
น้ำปิงล่ะ
น้ำปิงลูก
หรือ
ก็ยินดีกับพี่เก่งก่อนอันดับแรก
เอ้ย
ไม่เมื่อกี้มันปิงไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรนะครับที่เห็นในในไลฟ์เนี่ย
อ่า
คือทำท่าถอดแว่นไวรัลพ่อครูอยู่
อ่า
อ๋อ
ทำท่าถอดแว่นแบบนี
คือจะให้พี่ถอดแว่น
้ ใช่
อ่า
และ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนน้ำปิงส่งสัญญาณอะไรสักอย่างให้เขา
<laughs> เออ
เออ
แต่ไม่ก็ยินดีกับเขาครับส่วนของน้ำปิงก็อ่าขอบคุณรางวัลจากอ่าทาง Viral Hits นะครับที่แบบว่าให้กับเขมจิราต้องรอดซึ่งก็ทำให้หลายๆคนได้ค้นพบน้ำปิงค้นพบพี่เก่งค้นพบพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านนะครับรวมถึงน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำปิงได้รับรางวัลนี้ด้วยเพราะว่าเป็นรางวัลที่มาจากการโหวตส่วนหนึ่งของแฟนคลับที่แบบส่วนใหญ่ๆเลยก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับแบบทีมโหวตที่ทำเพื่อปุ่งนะครับเชื่อว่าแบบอดหลับอดนอนกันแล้วก็แบบว่าทุ่มเท
ครับ ครับ ครับ
แรงกายแรงใจแรงเงินต่างๆ <laughs> นะครับพวกเราสองคนก็รู้สึก appreciate ทุกครั้งนะแบบไม่ได้รู้สึกชินชาหรืออะไรเลยไม่มีทุกครั้งที่ได้ได้ยินชื่อตัวเองประกาศบนเวทีก็ยังตื่นเต้นอยู่เสมอแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจภูมิใจแทนพวกเราทุกคนคือมันไม่ได้มีแค่คำว่าเก่งน้ำปิงหรือเขมจิราต้องรอดแต่ว่ามันคือพวกเราเองก็เป็นเป็นแก้วตาดวงใจเป็นตัวแทนของแบบแฟนๆเหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
ชอบขำมากเลย
เราเรามาตรงนี้เราก็มาเป็นตัวแทนของทุกคนอีกทีหนึ่งเนี้ยครับก็ดีใจมากๆครับ
ครับ
แต่คำว่า Rising เต็มปีที่เหมือนแบบตั้งแต่ปีที่แล้วน้ำปิงมีคำนี้
ไม่เออเราเก็บมาหมดเลย
มาตลอดเลยเนาะ เออรู้สึกยังไงอะคำว่า Rising
จริงๆก็รู้สึกว่า ดีใจครับเพราะว่า Rising เนี่ยมันอาจจะนานได้ดาวมันจะพุ่งขึ้นนาน
เอ อ
อ่
ได้
เออ
า
มาละดาวมันอาจจะพุ่งขึ้นนานได้
ดาวมันจะพุ่งขึ้นนานได้อาจจะด้วยรัศมีตอน รัศมีตอนพุ่งขึ้นมันแบบองศามันได้แล้วพอขึ้นขึ้นปุ๊บมันอยู่อยู่นานอยู่นานอะไรเงี้ย
เออ มันกี่องศานะ
ยี่สิบสี่
เออยี่สิบสี่นี่ก็อากาศกำลังดี
กำลังดีกำลังด
เย็นีเย็น
เรารู้สึกไหมเรารู้สึกไหมว่าเขาเป็นดาวที่พุ่งเนี่ยอย่าเพิ่งขำ
เย็นๆครับ
เรารู้สึกไหมว่าเขาเออเป็น
รู้สึกฮะเพราะเราก็พุ่งเคียงข้างเขาเนี่ยแหละฮะ
เออ
เราก็ตีคู่กับเขาเหมือนกัน
เราคือดาวเคราะห์
เราเราอาจจะเป็นเป็นอากาศเป็นละอองที่แบบเคียงคู่กับเขาไปเขาก็จะเป็นดวงดาวที่แบบ
อ่า
โอ้โ
พุ่งขึ้นไป
โอ้โห
ห อุ้ยตัวแทนชาวเน็ตตัวแทนพี่ๆ
กว้างมาก
แป๊บนึงแพ้เสียงในหัวกับหน้าตา
<laughs> ก็ก็นั่นแหละครับถือว่าจริงๆขอบคุณมากๆไม่ถึงขั้นนั้นแหละครับแบบว่าจริงๆแล้วปิงก็
ครับ
ตั้งแต่เราเข้ามาในวงการนี้เราก็พลาดรางวัล Rookie เราพลาดรางวัล Rising Star มาโดยตลอดแบบทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าเราได้รางวัล Rising Star อะไรเงี้ยมันมันคือช่วงหลังๆแล้วด้วยซ้ำที่
อืม
น้ำปิงเข้ามาในวงการบันเทิงสักพักแล้วอะไรเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมเพราะว่าในวันที่เรายังไม่มีคนมองเห็นเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องการกำลังใจแต่วันนี้แบบรางวัลนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบมาเติมกำลังใจทั้งเราแล้วก็แฟนคลับด้วยที่เขาแบบอยากให้เราภูมิใจในตัวเองในรางวัลที่เขาพยายามทำให้เกิดขึ้นกับตัวพวกเราสองคนอะไรเงี้ย ก็ทั้งเก่งทั้งปุ่งก็รู้สึกว่าคำว่า Rising Star มัน มันเป็นอะไรที่ ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแต่มันหมายถึงว่าแบบความรู้สึกบางอย่างที่มันแบบจุติในใจหลายๆคนว่าแบบปีนี้มันเป็นปีที่หลายๆคนได้ค้นพบพวกเราอย่างนี้มากกว่าครับ
อ่ะพี่ขออนุญาตค่ะ
ครับ
คอนเสิร์ตเห็น
ครับ
กลับมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
feedback
อื
feedback อ่า
ม
feedback ก็จริงๆก็มีทั้ง feedback ทั้งในในเชิงบวกแล้วก็ในเชิงที่อยากให้เราพัฒนาฮะก็น้อมรับทั้ง feedback ที่ทั้งหมดที่ทุกคน feedback มาฮะก็รู้สึกดีใจเพราะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบสนุกมากแล้วก็เราได้เก็บสิ่งที่ทั้งดีแล้วก็สิ่งที่เราผิดพลาดเนี่ยไปไปไปพัฒนาจริงๆก็ดูคลิปแบบทุกคลิปเลยที่แบบพี่ๆแท็กมาอะไรแบบนี้
พี่พี่เก่งได้เห็นใช่ไหมที่มันมีดราม่าบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
รูปแบบคอนเสิร์ตเรื่องอะไรเงี้ยเราแบบ
ครับจริงๆอ่าส่วนหนึ่งที่พี่ๆที่แท็กมาเก่งเก่งรู้สึกว่ามันบรรยากาศมันมันสนุกมากๆทุกคนแบบ enjoy กับ moment มากทุกคนแบบลุกขึ้นมาเต้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ที่เก่งได้เข้าไปอ่านก็จริงๆก็มีส่วนที่เรารู้สึกว่าเรามีส่วนเล็กๆน้อยๆที่แบบ เราผิดพลาดอะไรแบบเนี้ยเราเราก็น้อมรับแล้วก็เอ่อคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำตรงนี้ให้ให้ดีมากขึ้นครับ ใช่ฮะส่วน เอ่ออีกกระแสหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันไกลตัวเรามากๆอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมันอาจจะอาจจะต้องปล่อยผ่านมันมันเป็นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันอยู่ใน scope of work เราอะที่เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าใครจะมาสามารถวิพากษ์วิจารณ์เราได้ทั้งหมดขนาดนั้นอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า อาอาจจะต้องปล่อยผ่านไปแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีใจคือ energy บวกรวมถึง คำติชมที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้เราก็น้อมรับครับ
มันบั่นทอนจิตใจของเราไหมคะทั้งเก่งแล้วก็น้ำปิงเองคอมเมนต์
ที่เราตั้งใจทำ
เออ
จริงๆเราก็ยอมรับว่าตอนที่เราอ่านเนาะด้วยความที่เรายังเป็นเด็กที่อายุไม่ได้เยอะมากแล้วก็อายุงานในวงการบันเทิงของพวกเราแค่ประมาณหกเดือนถ้าแบบนับจริงๆจังๆอะไรเงี้ยเราก็ก็ก็มีเสียใจนิดนึงแต่ว่าพวกเราก็พยายามแยกแยะแล้วก็พยายามตั้งสติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอันไหนมันคือสิ่งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ที่มันจะก่อกำเนิดการพัฒนาต่อไปที่มันจะไปถึงตัวศิลปินโดยตรงว่าเช่นหนึ่งโชว์มันมีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการร้องเพลงมีคอมเมนต์ไหนบ้างที่พูดถึงเรื่องการใช้เสียง พูดถึงเรื่องของช่องเสียงหรือเมโลดี้หรือโน้ตเพลงที่สูงหรือต่ำเกินไปอันนั้นอ่ะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากๆแต่ว่าอันไหนที่มันไปถึงขั้นแบบบูลลี่ว่าร้องเหมือนอะไรก็ตามหรือว่าอะไรที่มันเกินไปมากกว่าเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์แล้วมันไปถึงตัวบุคคลพวกเราก็จะกลั่นกรองมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบดูว่าสิ่งไหนที่เราจะต้องหยิบจับมาใช้ในอนาคตมากกว่าเพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปอีกนานครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องเลือกที่จะหยิบสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้พัฒนาตัวเองต่อไปอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม ครับ
แปลว่าใน part ของเราคือเรารับเห็นเห็นทุกอย่างแหละ
ครับ
เราก็เลือกออกมาว่าเราอยากที่จะพัฒนาจากที่เขาเออ
เราจะปรับปรุงตรงไหนใช่ไหม
ครับ
กับคอมเมนต์ต่าง
ครับ
ใช
ใช่ใช่ครับ
่เห็นอยู่แล้วครับพวกเราเป็นศิลปินคนไทยเพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งที่เห็นผ่านมา feed คือ คนไทยโพสต์คนไทยก็ต้องเห็นแล้วเราเป็นศิลปินไทยซึ่งซึ่งเราเห็นอยู่แล้วเราอ่านออกทุกประโยคที่ที่ทุกคนพิมพ์มาซึ่งแน่นอนว่ามันมีมันมีทั้งแบบสร้างสรรค์มันมีทั้งแบบให้กำลังใจเป็นพลังบวกดีๆเราพวกเราพยายามเลือกที่จะอ่านแล้วก็เลือกที่จะกลั่นกรองเพราะว่าจริงๆมันมันก็ค่อนข้างหนักสำหรับเด็กแบบพวกเราเนาะที่จะต้องเจอคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ที่บางทีมันเราไม่รู้ว่าเจตนาคืออะไรกันแน่หรือว่า
ครับอืม อืม อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
อะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากย้ำเตือนกับทุกคนเลยคือเราอยากเก็บ feedback เนี่ยมาพัฒนาตัวเราเองเราอยากโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าว่าในครั้งต่อไปที่เราออกมาเนี่ยเราจะดีขึ้นกว่าพรุ่งนี้ได้ยังไง
อืม อืม
มากกว่าการที่เราอยากจะไปพิสูจน์กับตัวเองกับคนกลุ่มนั้นว่าเราจะต้องเอาชนะใจเขาไม่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของพวกเราเลยนั่นคือสิ่งที่เราปล่อยให้จัดหมายให้กฎหมายเป็นการจัดการให้กฎหมายพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพิมพ์มาในสื่อเนี่ยมันดีหรือไม่ดีหรือมันข้องเกี่ยวหรือมันเกินขอบเขตของการวิพากษ์วิจารณ์โอเคเรายอมรับในบริบทของการที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเราค่อนข้าง happy ที่จะได้รับ feedback ดีๆได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ที่มันจะก่อให้เกิดการพัฒนากับตัวพวกเราอยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดคือเกิดการ
อืม
cyberbullying แบบเสรีโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเราแค่รู้สึกว่าเราอยากพูดอะไรก็พูดแบบที่ไม่ได้คิดว่าคนที่อ่านจะเป็นคนไทยแบบเราหรือเป็นศิลปินแบบเราซึ่งเรามองว่าตัวเราเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ คิดและมีหัวใจเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าใจเขาใจเราเนาะบางทีอยากให้เราพัฒนาเราสามารถรับคำพูดเหล่านั้นมาได้แน่นอนแต่ว่าขอให้มันเป็นคอมเมนต์ที่ก่อเกิดประโยชน์แต่ว่าแบบใดก็ตามที่มันทำร้ายจิตใจพวกเราเกินไปหรือว่าบางทีสร้างความเสื่อมเสียหายให้กับ ชื่อเสียงของพวกเราเราก็ต้องให้กฎหมายดำเนินการซึ่งตอนนี้ก็ขอบคุณค่ายมากๆครับที่แบบดำเนินการทางกฎหมายอย่างอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญเป็นการคุยกับทีมกฎหมายอย่างละเอียดว่าตอนนี้มีแฟนคลับของพวกเราส่งหลักฐานเข้ามาทางหลังบ้านเยอะมากก็ใดๆก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมกฎหมายกันไปแต่ว่าพวกเราก็โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองนะครับ
ครับ ใช่ใช่
มาพูด
ซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์บางคำหรือบางประโยคมันมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ครับ
เออเรารู้สึกยังไงที่อยู่ๆก็คือแบบเอ้า
เอาเอาเอาลากเขามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลากเรามากับเขา
อืม
เออ
ลากเขามากับเราอะไรเงี้ย
อืม
มาเจอปัญหาด้วยกันเลย
คือจริงๆนะปิงมองว่า <laughs> อันนี้มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังเนาะที่แบบมันจะเกิดขึ้นสำหรับเราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ว่าใครจะพิมพ์ถึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม อืม
เราใช้วิธีการพิจารณาแล้วก็ดูว่าคอมเมนต์เหล่านั้นมันมันเกิดประโยชน์ไหมมากกว่าแต่ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นการดึงพาดพิงบุคคลที่สามมาแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่า
อืม อืม
นำมาให้เขาเสียหายกว่าเดิมอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นการหมิ่นประมาทหรือทำให้เสียเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยมัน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 สามารถวิเคราะห์ออกมาได้อยู่แล้วในในเชิงกฎหมายนะครับแต่ว่าในเชิงของพวกเราเองเราก็ให้กำลังใจกันหลังบ้านอยู่แล้วทางศิลปินทุกอย่างเพราะว่าทุกคนเนาะในคอนเสิร์ตมันไม่ได้มีแค่
อืม
bad comments อยู่แล้วมันมีพลังบวกดีๆที่แฟนคลับให้กับพวกเรา
ครับ ใช่เยอะมาก
เราก็ไม่อยากให้การวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นมันมากลบบรรยากาศดีๆแล้วก็ความรักความห่วงใยมันไม่อยากให้มันมาลดทอนคุณค่าเหล่านั้นของของเสียงของคนที่เขาอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆของของเสียงของคนที่เขายังยังมองเห็นแล้วเขาก็ยัง enjoy มีความสุขแม้ว่ามันจะไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดหรือว่าถูกใจเขาที่สุดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเกิดอารมณ์ emotion ที่มันเป็นพลังงานดีๆที่ทำให้พวกเราได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปสิ่งเหล่านั้นมากกว่าที่เราอยากจะโฟกัสครับ
ซึ่งเร็วนี้ก็จะมีการฟ้องจะมีเป็นเคสตัวอย่างอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะเร็วๆนี้หรือว่าแบบต้องรอ
คือหลังจากที่เรายื่นโนติส
อย่างที่เขาบอกว่ามี
คือ
ไป
เออ
คือถ้าให้เรียนตามตรงคือในทางกฎหมายเนี่ยการที่จะตามหาบุคคลใดก็ตามที่โพสต์ข้อความบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
มันไม่ได้สามารถทำได้ในวันพรุ่งนี้แล้วเราเจอตัวหรือรู้ที่อยู่หรือว่าอะไรก็ตามมันมันใช้เวลาอยู่ประมาณ
ครับ
สองถึงสาม เดือนแต่ว่า
ครับ
ถ้ามีการอัปเดตทางกฎหมายเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะอัปเดตให้กับแฟนๆได้รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากให้เห็นว่าเราก็ไม่ได้อยู่เฉยให้เป็นให้ทุกคนมา
นิ่งนอนใจอืม
เสรีอะไรกับเราก็ได้เพราะว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งแล้วบ้านเมืองเราก็มีกฎหมายมีคือมีแปรเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามก็อยากให้คิดพิจารณาถึงเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็เรื่องของความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกอย่างเรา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 เป็นศิลปินซึ่งเราก็ต้องเราก็ต้องแน่นอนว่าต้องพิจารณาแล้วก็มีค่ายปกป้องเราด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็
ครับ ใช่กฎหมาย อืม
ให้ให้ฝ่ายทางค่ายดำเนินการไปแล้วเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรน่าจะมีมาทาง
จัดการ ครับ
Official Account ครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่ เขา จะเรียกอะไรเขามองเราในแง่ลบหรือพูดถึงเราในแง่ลบไป
เออ ส่วนตัวเก่งๆรู้สึกว่า วิพากษ์วิจารณ์กันได้แต่รู้สึกว่าถ้า เราทั้งสองคน หรือว่าศิลปินคนอื่นที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไม่ถูกใจในสิ่งที่เขาทำอ่ะเก่งว่าหยุดหยุดคิดแล้วก็นั่งอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง
อืม
ใช่เก่งว่าพอข้อความมันออกไปอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันส่งผลต่อแฟนคลับหรือว่าศิลปินกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ถูกพาดพิงแน่นอนอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกใจไม่ได้เป็น target อะไรแบบเนี้ยเก่งว่า fade ตัวเองออกไปดีกว่าอยู่อยู่กับตัวเองดีกว่าอย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้องมีผลกระทบต่อใครต่อความรู้สึกใครเก่งว่า save ทั้งหมดครับ
อย่ามาสารแน่ ไม่ไม่หมายถึงไปโดยอันนี้คือ
อ่ะแล้วพี่
เลื่อนเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านได
เอาน้ำปิงน้ำปิงอยากฝากอะไรไหมลูก
เลื่อนผ่านเลื่อน้ผ่าน
ก็
น้ำปิงฝากฝาก
เลื่อนผ่านได้
จริงๆไม่ไม่ได้อยากฝากอะไรมากมายครับแค่แค่รู้สึกว่า
อะไรไหม
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่พิมพ์ไปมันเป็นเจตนาที่มันเป็นห่วงเป็นใยของเราจริงๆเราขอบคุณมากๆแต่ว่าถ้ามันเป็นเจตนาที่
อืม ครับขอบคุณมาก
พยายามสร้างความเกลียดชังหรือว่าอยากจะทำให้พวกเราดูดูแย่หรือว่าอะไรเงี้ย ถ้ามันเกินกว่าการติเพื่อความสร้างสรรค์อย่างที่เราบอกอะเราเรารู้สึกว่าเราขอไม่ให้เราขอไม่ให้คุณค่าแล้วกันครับเพราะว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ให้ประโยชน์ต่อใครเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราไม่เคยอยากพัฒนาตัวเองเพื่อพิสูจน์ หรือว่าเอาใจเอาชนะใจคนกลุ่มนี้แน่นอนแบบไม่ใช่ target ของเราเลยทุกวันนี้ที่เราอยากดีขึ้นทุกวันเป็นเพราะว่าแฟนคลับพี่พี่โอโอที่อยาก support เราเป็นเพราะพ่อแม่เราที่อยากเห็นเราดีขึ้นเป็นเพ่ราะตัวเราเองที่อยากเห็นตัวเราเองดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นเลยครับ
ใช ใช่ ครับ
สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีความชอบกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านกันไปได้พวกเราสามารถเลือกเสพ
ครับ
feed ของเราได้ถ้ารู้สึกว่ามันรกหูรกตากด mute ได้กดบล็อกได้หรือกดไม่ต้องโชว์เยอะได้แบบเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเยอะมากขอแค่แบบว่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าใช้ความไวในในอินเทอร์เน็ตอะมาเป็นช่องทางในการที่จะแบบพ่นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคิดออกไปได้เลยลองคิดดูว่าถ้าต่อหน้าเราเราอยากพูดกับคนคนนี้ยังไงให้คิดแบบนั้นดีกว่า
โอเคนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
จบสัวย
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ เด็ก